เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแจ็คครับคุณผู้ฟัง แจ็คเล่าให้ผมฟังว่า ที่ชลบุรีมีป่าช้าเก่าแก่ที่ถูกเล่าขานกันว่าเป็นสุสานโสเภณี สถานที่ที่ดวงวิญญาณนักรักที่ถูกลืมยังคงวนเวียนอยู่ ตำนานความเฮี้ยนของป่าช้าที่เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณสาวๆที่เสียชีวิตอย่างน่าอนาถในอดีต แจ็คเป็นคนท้องถิ่นที่เติบโตมาพร้อมกับเรื่องเล่าของป่าช้าแห่งนี้ เขากับเพื่อนอีกสองคนคือแม็กซ์และนิก พวกเขามักจะมารวมตัวกันเพื่อล่าท้าผีตามสถานที่เฮี้ยนต่างๆ แต่สุสานโสเภณีคือจุดที่น่ากลัวที่สุดที่พวกเขาเคยเจอ ตำนานเล่าว่าป่าช้าแห่งนี้เคยเป็นแหล่งชุมชนของโสเภณีที่ถูกสังคมรังเกียจ และหลายคนเสียชีวิตด้วยโรคภัยหรือความรุนแรง ศพของพวกเธอถูกนำมาฝังไว้ที่นี่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครมาทำบุญหรือระลึกถึง ทำให้วิญญาณไม่สงบและถูกจองจำไว้ แจกเล่าว่าพวกเขาตัดสินใจไปที่สุสานโสเภณีในคืนวันศุกร์ ซึ่งเป็นคืนที่เชื่อกันว่าวิญญาณมีความเข้มแข็งที่สุด เมื่อมาถึงปากทางเข้าป่าช้า ความมืดมิดก็เข้าปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยว ป่าช้าดูเก่าแก่และรกร้าง มีหลุมศพที่ถูกทิ้งไว้และถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหญ้าที่ขึ้นสูง อากาศในป่าช้านั้นเย็นยะเยือกและหนักอึ้งอย่างน่าประหลาด ราวกับมีใครบางคนกำลังหายใจอยู่รอบตัวพวกเขา พวกเขาสามคนเดินเข้าไปตามทางเดินแคบๆ ที่มีโลงศพเก่าๆ และป้ายหลุมศพที่แตกหักอยู่สองข้างทาง แจกได้กลิ่นน้ำหอมฉุนๆ ลอยมาตามลม เป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่หอมหวาน แต่กลับทำให้รู้สึกขนลุก กลิ่นนั้นเป็นกลิ่นเดียวกับที่เชื่อกันว่า เป็นกลิ่นของวิญญาณสาวๆ ที่ยังคงวนเวียนตามหาคนรัก หรือความสุขที่ขาดหายไป พวกเขาทั้งสามคนเดินเข้าไปถึงใจกลางป่าช้า ซึ่งเป็นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ที่เชื่อกันว่าเป็นที่รวมวิญญาณ เมื่อมาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ ความเย็นก็เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน จนพวกเขาเริ่มรู้สึกสั่นเทาไปทั้งตัว นิกกระซิบว่าเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงแผ่วเบามาจากด้านหลังของต้นไม้ เสียงเพลงนั้นเป็นเพลงลูกทุ่งเก่าๆ ที่เศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากการทอดทิ้ง แจ็คใช้ไฟฉายส่องไปที่ด้านหลังของต้นไม้ แต่ก็ไม่เห็นใคร มีเพียงความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น ทันใดนั้น โบ๊ทก็ร้องเฮ้ย เบาๆ แล้วชี้ไปที่ยอดของต้นไม้ใหญ่ พวกเขาทั้งสามคนเห็นเงาผู้หญิงในชุดราตรีสีแดง นั่งอยู่บนกิ่งไม้ มองลงมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ร่างของเธอถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด มีเพียงใบหน้าซีดขาวที่เห็นได้ชัดเจนในความมืด เธอไม่ได้ขยับ แต่บรรยากาศรอบตัวเธอดูเหมือนจะบิดเบือนและสั่นไหวอยู่ตลอดเวลา แจกรู้แล้วว่านี่คือวิญญาณสาวๆที่ถูกจองจำไว้ในป่าช้าแห่งนี้ และพวกเขากำลังถูกจ้องมองอยู่ ความกลัวเข้าปกคลุมร่างกายของเขาอย่างรุนแรง จนแทบจะไม่สามารถหายใจได้ ร่างของผีสาวชุดแรงก็ค่อยๆโน้มตัวลงมาอย่างช้าๆ ราวกับจะกระโดดลงมาหาพวกเขา จู่ๆ เสียงหัวเราะที่แหบโหยและน่าขนลุกก็ดังขึ้นมาจากรอบๆต้นไม้ เสียงหัวเราะนั้นมาจากหลายทิศทาง ราวกับมีวิญญาณนับร้อยกำลังยืนล้อมรอบพวกเขาอยู่ในป่าช้า แจ็คพยายามรวบรวมสติ สั่งให้ตัวเองวิ่งหนี แต่ร่างกายของเขากลับไม่ตอบสนองต่อคำสั่งนั้น เขาถูกตรึงอยู่กับที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์ และอาฆาตแค้นที่แผ่ออกมาจากวิญญาณเหล่านั้น ร่างของผีสาวชุดแรงก็ค่อยๆเลื่อนลงมาจากกิ่งไม้อย่างช้าๆ แล้วลอยเข้ามาหาพวกเขา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย และน้ำตาที่เป็นเลือดที่ไหลลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน เธอจ้องมองมาที่พวกเขา ราวกับกำลังมองหาใครบางคนที่เธอเคยรักและถูกทอดทิ้ง ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงอีกคนก็ดังขึ้นจากด้านหลังของพวกเขา เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเย้ายวน มาหาฉันสิ มาเป็นคนรักของฉัน เสียงนั้นแหบโหยและเยือกเย็นจนทำให้พวกเขาสั่นสะท้าน
นิกถูกตรึงด้วยเสียงนั้น เขากำลังจะหันหลังกลับไปตามเสียงเรียกของวิญญาณ แจ็ครีบคว้าแขนของนิกไว้แน่น แล้วตะโกนบอกให้เขาวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาทั้งสามคนวิ่งออกจากใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนใจเสียงหัวเราะที่ดังไล่ตามมา พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินแคบๆของป่าช้า เหยียบย่ำลงบนเศษไม้และโลงศพที่ผุพัง เสียงร้องเพลงที่เศร้าสร้อยก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าเดิมและใกล้กว่าเดิมอย่างน่ากลัว เมื่อมาถึงทางออก พวกเขาก็เห็นเงาผู้หญิงในชุดสีต่างๆ ยืนเรียงแถวอยู่หน้าทางออก เงาเหล่านั้นดูเหมือนจะรอพวกเขาอยู่ ราวกับต้องการให้พวกเขาเข้ามาอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ด้วยกัน แจ็คพยายามหาทางอื่นที่จะหนีออกไป แต่ทางออกเดียวคือต้องวิ่งผ่านเงาเหล่านั้นไปให้ได้ พวกเขาทั้งสามคนตัดสินใจที่จะพุ่งตัวผ่านเงาเหล่านั้นไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่กล้าที่จะมองหน้าใคร ทันทีที่เท้าของพวกเขาสัมผัสกับพื้นถนนด้านนอก ความรู้สึกเย็นยะเยือกทั้งหมดก็หายไปในทันที พวกเขาวิ่งต่อไปจนถึงรถที่จอดไว้ แล้วรีบสตาร์ทเครื่องยนต์และขับออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยตลอดทาง ทุกคนยังคงอยู่ในสภาวะตื่นตระหนกและหวาดผวาจากสิ่งที่เจอ แจ็คขับรถออกมาไกลหลายกิโลเมตร จนกระทั่งมั่นใจว่าพ้นจากอาณาเขตของสุสานโสเภณีแล้ว เขาจอดรถข้างทาง แล้วหันไปมองเพื่อนๆทั้งสองคน หน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด นิกมีอาการหนักที่สุด เขายังคงพูดพึมพำถึงเสียงผู้หญิงที่เรียกให้เขาเข้าไปหาอย่างไม่หยุดหย่อน แจ็ครู้แล้วว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอไปนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือการเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายที่แท้จริง วิญญาณของโสเพณีที่ถูกลืม ยังคงถูกจองจำไว้ในป่าช้า และเฝ้ารอการปลดปล่อย แจ็คเล่าว่าสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขามากที่สุด ไม่ใช่ภาพผีสาวชุดแดงที่ห้อยหัวลงมา แต่เป็นเสียงร้องเพลงที่เศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวที่ดังมาจากป่าช้า เขารู้สึกเหมือนวิญญาณของพวกเธอถูกกักเก็บไว้ด้วยความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้ง สุสานโสเพณีไม่ใช่แค่ป่าช้า แต่มันคือสถานที่ที่ความทุกข์ทรมานยังคงมีชีวิตอยู่ แจ็คสาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีก แม้ว่าจะมีเงินจ้างมากแค่ไหนก็ตาม เพราะสิ่งที่เขาได้สัมผัส มันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่การรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานของวิญญาณ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สุสานโสเพณีก็ยังคงตั้งอยู่เงียบๆ ท่ามกลางความเจริญของเมืองชลบุรี มันยังคงเป็นจุดดำบนแผนที่ เป็นอาณาเขตของความมืดมิดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่สำหรับแจ็ค มันไม่ใช่แค่ป่าช้า แต่มันคือร่องรอยของการถูกทอดทิ้งและถูกลืม เป็นตำนานที่ถูกบันทึกไว้ด้วยความกลัว และเป็นความจริงที่เขากับเพื่อนได้เผชิญหน้ามาแล้ว แจ็คบอกว่าเขาเลิกการล่าท้าผีไปอย่างถาวรหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น เพราะไม่มีเรื่องเล่าใดที่จะน่ากลัวเท่ากับการได้ยินเสียงร้องเพลงที่เศร้าสร้อยของวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ สุสานโสเพณียังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจว่าความตายยังคงมีชีวิตอยู่ และวิญญาณของสาวๆ ยังคงเฝ้ารอใครบางคนที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาจากความโดดเดี่ยว เรื่องราวทั้งหมดนี้ แจ็คเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความหวาดกลัวอย่างชัดเจน เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาขับรถผ่านย่านนั้น เขาจะพยายามไม่มองไปที่ป่าช้าหลังนั้น แต่เขาก็ยอมรับว่าบางครั้งเขาก็อดไม่ได้ที่จะเห็นเงาขาววูบไหวผ่านกิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยว เขาไม่รู้ว่าเงาที่เห็นนั้นเป็นของจริง หรือเป็นเพียงภาพติดตาจากความทรงจำอันเลวร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจก็คือ ป่าช้าหลังนั้นเต็มไปด้วยพลังงานที่อันตรายเกินกว่ามนุษย์จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ แจ็คเล่ารายละเอียดของความรู้สึกถูกดึงขาได้อย่างชัดเจน ราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เขาบอกว่าแรงดึงนั้นดูเหมือนจะเป็นหลักฐานสุดท้ายที่วิญญาณทิ้งไว้ก่อนจะสิ้นใจ และมันคือจุดที่วิญญาณของสาวๆยึดมั่น เพื่อเฝ้ารอการปลดปล่อยจากความทุกข์ แจ็คบอกว่าในช่วงที่เขาล้มลงที่ต้นไม้ใหญ่นั้น เขารู้สึกได้ถึงความแค้นที่พุ่งตรงมาที่เขา
มันไม่ใช่ความแค้นส่วนตัว แต่เป็นความแค้นที่สั่งสมมานานนับสิบปีที่ถูกปลดปล่อยออกมา เขาเชื่อว่าวิญญาณของสาวๆไม่ได้ต้องการจะทำร้ายพวกเขา เพียงแต่พวกเขาต้องการจะสื่อสาร สื่อสารให้โลกรู้ถึงความโดดเดี่ยวและการถูกทอดทิ้งที่พวกเขาต้องเผชิญในป่าช้าแห่งนี้ แต่การสื่อสารของวิญญาณเหล่านั้น มันก็รุนแรงและโหดร้ายเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหว แม็กซ์เองก็มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากหลังจากคืนนั้น เขาดูเหม่อลอยและเก็บตัวเงียบกว่าเดิม ส่วนนิกก็กลายเป็นคนที่กลัวความมืดอย่างรุนแรง และไม่กล้าออกไปไหนในเวลากลางคืนอีกเลย แจ็คบอกว่าผลกระทบทางจิตใจมันรุนแรงกว่ารอยฟกช้ำทางกายที่พวกเขาได้รับมาเสียอีก เขารู้สึกว่าความเงียบสงัดของป่าช้านั้น มันเป็นความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงกรีดร้องใด ๆ เพราะความเงียบนั้นมันถูกกักเก็บเอาไว้ด้วยเรื่องราวที่ไม่ได้รับการแก้ไข และไม่มีใครได้ยิน เขาเล่าว่าในช่วงที่เขาวิ่งหนี เขาได้ยินเสียงหัวเราะของวิญญาณที่เปลี่ยนเป็นเสียงร่ำไห้ เป็นเสียงร่ำไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากการถูกทิ้งไว้คนเดียวและไม่ได้รับการดูแล แจ็คเชื่อว่าเบื้องหลังของความน่ากลัวทั้งหมดนี้ มันคือความตายที่โดดเดี่ยวและการถูกลืม และความโดดเดี่ยวนั้นได้เปลี่ยนสาวๆที่อ่อนแอ ให้กลายเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำและอาฆาตแค้น เขาบอกว่าป่าช้าแห่งนี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แห่งความตาย ที่เก็บรักษาความทุกข์ไว้รอเวลาปลดปล่อย เขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะเข้าไปสืบหาความจริง และช่วยปลดปล่อยพวกเขาได้ แต่คนคนนั้นจะไม่ใช่เขาอีกแล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่แสนแพงจากความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง สุสานโสเภณียังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อไป ไม่มีวันจบสิ้นบนถนนสายนี้ และมันจะยังคงส่งต่อความเย็นยะเยือก และความน่ากลัวให้กับผู้คนที่ผ่านไปมาตลอดไป แจ็คปิดท้ายเรื่องเล่าของเขาด้วยคำเตือนที่หนักแน่นและจริงใจที่สุด ว่าอย่าได้เข้าไปยุ่งกับป่าช้าหลังนั้นเด็ดขาด แม้แต่คิดจะลองดีก็ไม่ควร เพราะสิ่งที่อยู่ในสุสานโสเภณีไม่ได้ต้องการแค่ความกลัว แต่มันต้องการการปลดปล่อย และใครก็ตามที่เข้าไปรบกวนการทรงจำของวิญญาณ จะต้องแบกรับผลกรรมที่ตามมา เขาเล่าว่าจนถึงทุกวันนี้ เขายังรู้สึกถึงความเย็นที่ขาเป็นครั้งคราว เป็นความรู้สึกเหมือนถูกสัมผัสด้วยมือที่เย็นเฉียบ และแข็งกระด้างอย่างที่เคยเกิดขึ้นในคืนนั้น แจ็คไม่รู้ว่านี่คือการตามติดของวิญญาณ หรือเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดจากความกลัวที่ฝังลึก แต่ทุกครั้งที่รู้สึกแบบนั้น เขาจะรู้ได้ทันทีว่าวิญญาณของสาวๆยังคงอยู่ในป่าช้า และพวกเขาไม่เคยจากไปไหน ยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อยอยู่ในความมืดมิดนั้น เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องยืนยันถึงความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเจริญของเมืองชลบุรี ว่าบางตำนานก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงอันน่าสยดสยองที่ยังคงมีชีวิตอยู่ คืนนั้นที่ชลบุรี พวกเขาได้เผชิญหน้ากับความดิบของความตายและความโดดเดี่ยวในอดีต และมันจะกลายเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันหายไป จากจิตใจของแจ็ค แม็กซ์ และนิกตลอดชีวิต เขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังตัว และไม่เข้าใกล้พลังงานลึกลับเหล่านั้น เพราะการเข้าไปในอาณาเขตของวิญญาณที่ถูกจองจำอาจจะทำให้คุณถูกจองจำไปพร้อมกับพวกเขาด้วย แจ็คเงียบไปพักหนึ่ง แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ สุสานโสเภณีไม่ใช่แค่ที่ฝังศพ แต่มันคือคุกของวิญญาณที่ถูกลืม เขาบอกว่าเขายังคงฝันถึงใบหน้าของผีสาวชุดแดง และเสียงร้องเพลงที่เศร้าสร้อยอยู่เสมอ ความฝันเหล่านั้นเป็นเหมือนการเตือนใจว่าการตัดสินใจเข้าไปในป่าช้าหลังนั้น เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด และความกลัวที่แท้จริง ไม่ได้อยู่แค่ในความฝัน แต่มันอยู่บนถนนสายนั้นในทุกๆคืน เขายังจำเสียงหวีดร้องที่แหบโหย และเสียงครวญครางที่แฝงด้วยความเศร้าได้ชัดเจน เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดของวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้
แจ็คพยายามที่จะลืม แต่ก็เหมือนว่าทุกรายละเอียดของคืนนั้น ถูกจารึกไว้ในความทรงจำอย่างถาวร เขายังคงมองเห็นภาพเงาผู้หญิงที่ต้นไม้ใหญ่ในทุกครั้งที่หลับตาลง เป็นภาพที่ตามหลอกหลอนเขาไม่ต่างจากวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในป่าช้าหลังนั้น เขาเล่าว่าความรู้สึกของการถูกจ้องมองจากวิญญาณนั้น มันหนักหน่วงและเย็นยะเยือกจนไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่การจ้องมองแบบคนธรรมดา แต่มันคือการจ้องมองที่ดึงเอาพลังชีวิตของเขาออกไป แจ็คหวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์ และทุกคนจะได้รับรู้ถึงความน่ากลัวที่แท้จริงของสถานที่นี้ สุสานโสเภณียังคงเป็นปริศนาที่รอการไขความจริง และเป็นบทเรียนแห่งความกลัวที่ไม่ควรลืม เขาบอกว่าทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ เขาจะรู้สึกขอบคุณที่รอดชีวิตออกมาได้ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองรอดออกมาได้จริง ๆ หรือแค่ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกชั่วคราวเท่านั้น เพราะบางส่วนของจิตวิญญาณของเขายังคงถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดของป่าช้าแห่งนั้นตลอดไป
นี่คือเรื่องเล่าของแจ็คและประสบการณ์อันน่าสยดสยองที่สุสานโสเภณีชลบุรี เรื่องราวของวิญญาณที่ถูกกักขังด้วยความตายที่โดดเดี่ยว และการถูกทอดทิ้งที่โหดเหี้ยม และความน่ากลัวที่ไม่ได้อยู่แค่ในตำนาน แต่มันอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิดครับคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนถนนสายหลักของเมืองชลบุรี ที่แสงสีไม่อาจขับไล่ความมืดได้ทั้งหมด เรื่องราวของวิญญาณนักรักที่ถูกลืม ที่ยังคงวนเวียนตามหาการดูแลและการปลดปล่อยตลอดไป แจกเล่าว่าเขาเคยพยายามที่จะกลับไปที่ป่าช้าอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ความจริงบางอย่าง แต่ทุกครั้งที่เขาขับรถเข้าใกล้ เขาก็จะรู้สึกถึงแรงต้านทานที่รุนแรงที่ห้ามเขาไว้ แรงต้านทานนั้นเป็นเหมือนการเตือนจากวิญญาณว่าเขาไม่ควรกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว แจ็คบอกว่าเขายังคงรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากพื้นดินที่ป่าช้านั้น ความเย็นที่มาจากความตาย และความทุกข์ทรมานที่ถูกกักเก็บไว้ใต้ดิน และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่ยังคงซ่อนอยู่ในความเจริญของเมืองชลบุรีแห่งนี้ แจ็คหวังว่าเรื่องเล่าของเขาจะช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยบ้าง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับไปช่วยพวกเขาได้โดยตรง แต่เขาก็สามารถบอกเล่าความจริงได้ นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องแบกรับไปตลอดชีวิต สุสานโสเภณียังคงเป็นอนุสรณ์แห่งความตายที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิด แจ็คบอกว่าเขาจะไม่วันลืมเสียงร้องเพลงที่เศร้าสร้อยที่เขาได้ยินจากต้นไม้ใหญ่ เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ และมันคือเสียงที่ยังคงตามหลอนเขาในทุกๆคืนที่เขาพยายามจะหลับตาลง นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของสุสานโสเภณีที่ยังคงจ้องจำวิญญาณไว้ แจกเล่าว่าเขาเคยเห็นเงาของผู้หญิงในชุดราตรีสีต่างๆ ที่ต้นไม้ใหญ่ในเวลากลางคืนอยู่บ่อยๆ เงาเหล่านั้นเป็นเหมือนการสื่อสารจากวิญญาณว่าพวกเขายังคงอยู่ที่นั่นและรอคอยความช่วยเหลือ และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้อีกต่อไป แจกบอกว่าเขาจะยังคงภาวนาให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับความสงบสุขในเร็ววัน เพื่อให้ป่าช้ากลับมาเป็นแค่ที่ฝังศพที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง วิญญาณของสาวๆ ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยการปลดปล่องจากความทุกข์ทรมาน แจ็คบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆ เชื่อมโยงเขากับวิญญาณเหล่านั้น เป็นสายใยที่เกิดจากการสัมผัสกับความเจ็บปวด และการโดดเดี่ยวของเขาอย่างใกล้ชิด และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาต้องยอมรับหลังจากคืนที่เขาเข้าไปในป่าช้า นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความจริงที่ยังคงมีชีวิตอยู่
สุสานโสเภณียังคงเป็นพยานถึงความตายที่โดดเดี่ยว และการถูกทอดทิ้ง แจ็คบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืม ความรู้สึกที่ถูกดึงขา โดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แจ็คเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในเมืองชลบุรีแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แจ็คหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ป่าช้ากลับมาเป็นแค่ที่ฝังศพที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่โสเภณีที่เสียชีวิต แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แจ็คเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแจ็ค ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับสุสานโสเภณี เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของสาวๆ ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แจ็คบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืม ความรู้สึกที่ถูกดึงขา โดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แจ็คเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหโผยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในเมืองชลบุรีแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แจ็คหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ป่าช้ากลับมาเป็นแค่ที่ฝังศพที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่โสเภณีที่เสียชีวิต แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แจ็คเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขกับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแจ็คชายผู้ได้เผชิญหน้ากับสุสานโสเภณี เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของสาวๆ ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แจ็คบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แจ็คเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แห่โผยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในเมืองชลบุรีแห่งนี้ ความจริงที่ว่า วิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แจกหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ป่าช้ากลับมาเป็นแค่ที่ฝังศพที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่โสเภณีที่เสียชีวิต แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แจ็คเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขกับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแจ็ค ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับสุสานโสเภณี เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของสาวๆ ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แจ็คบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืม ความรู้สึกที่ถูกดึงขา โดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ